ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองไม้สามรสค่ะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ซึ่งเป็น Gastronomy City นะคะ โดยยูเนสโกด้วยเป็นเมือง ท่องเที่ยวสร้างสรรค์เชิงอาหารค่ะ แล้ววันนี้เรามีทริปประสบการณ์ที่พิเศษสุดนะคะ พบกับรสเค็มรสเปรี้ยวและรสหวานค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามและสัมผัสกันในแต่ละชุมชนและแต่ละสถานที่ไปนะคะว่าจะมีประสบการณ์พิเศษสุดยังไงบ้างค่ะ
บุรีภายใต้ธีมนะคะที่เห็นอยู่ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า Meaningful Culinary Journey ค่ะ เราจะเปิดประสบการณ์ 3 สถานีรสชาติ วันนี้รองรับการจัดกิจกรรมแบบสร้างเสริมประสบการณ์แบบไมซ์ได้ วันนี้ขอนำเสนอ 3 วันนี้
ซ้ายมือของทุกท่านนะคะอันนี้เป็นการจำลองตัวนาข้าวให้เห็นพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ที่ได้ ข้าวหรือว่าข้าวเหนียวนะคะเชิญมาดูด้านในได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางสถาบันอาหารเป็นคนพัฒนาให้กับผู้ประกอบสามรสเนี้ยอยู่ด้วยแต่ว่าฝรั่งหรือว่าชาติอื่นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้กินรสสามรสนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามากินอาหารทั้ง 22 เมนูนี้นะคะแล้วก็หารสชาติที่เป็นกลางโดยการใช้เครื่องมือ
จะเป็นสะพานบางกระบูนค่ะ
คนนั้นบอก10 นาที
กินข้าว
ของแตงโม
ชื่ออีกชื่อหนึ่งเหรอ
ครับ ผลอุลิศนะครับผลอุลิศที่แปล
ยังไงคนสวยกินยังไงลูก
อันนี้นะคะเดี๋ยวเราเทชาใส่แก้วแล้ว
ถ้าไม่มีโกดังเนี่ยจะดีมากเลยนะ
อันไหนคะอ๋อโน่นใช่ไหม
วิดีโอค่ะ Enjoy eating ค่ะ วิดีโอค่ะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
โอเค
พวงอะไรฮะ
มโห
โหดนะฮะถือว่าเป็นงานกระดาษมงคลจัดประดับตกแต่งนะครับนะฮะ
อ๋อเนี่ยเหรอหุ่นนั่นนะ
ต้องบอกไว้เลยว่ากลุ่มนี้เก่งมากทำเทศกาลนะครับ เทศกาลอะไรครับพี่บิว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่
แบบชุ่มฉ่ำนะเดี๋ยวกินไปชมไปนะเกิดน้ำตาลลดจากข้าวเหนียว
เราจะเล่นที่เรียกว่าโขนติดหนังครับ
เทศกาลหุ่นโลกปี 2012 นะครับ ซึ่ง TCEB เนี่ยแหละครับที่เป็นผู้เริ่มต้น แล้วบอกว่า เอ๊ะ หุ่นเนี่ยมันเป็น value ได้ด้วยเหรอ มันเป็น festival economy ได้ด้วยเหรอ มันสร้างเศรษฐกิจได้ด้วยเหรอ เราทำกันมาเรียกได้ว่าจำนวนเทศกาลทั้งหมดเกือบ 30 เทศกาลแล้วครับ และก็ TCEB บอกว่าแล้วเราทำให้ local festival เป็น international festival ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาเราจัดชื่อมหกรรมหุ่นเงาโลกครับ เทศกาลหุ่นเงาโลกที่เพชรบุรี โดยการที่ใช้ที่นี่เป็นที่การจัดประชุมหุ่นเงา แล้วก็มีออนไลน์ไปทั่วโลกด้วย เพื่อทำให้ทั่วโลกรู้จักเพชรบุรีในฐานะที่เป็นเมืองที่มีหุ่นนะครับ มีหนัง
อาหารเมนูเพื่อที่จะรองรับนัก เดินทางไมซ์ทุก
ที่เราเห็นคือเรื่องของการแสดง เราบอกว่าเออมันยังไม่ได้มาตรฐานเนาะต้องยกระดับอีกเยอะเลย กว่าที่จะมาให้กับลูกค้าต่างชาติ
ไอ้ได้แล้วอ่ะ
เรื่องไม่พยอม
คุณลูกเจ้าของ
ที่เป็นหลักของจังหวัดคือมะนาวแป้นลำไพนะครับ คุณลุงน้อยซึ่งเป็นปราชญ์เกษตรกรนะครับ จากจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยทำอาชีพเกษตรกรตั้งแต่อายุ 12 ปีครับ ปัจจุบันนี้ลุงน้อยอายุ 67 ใช่ไหมครับ ลุงน้อยพูดคำหนึ่งครับว่าที่อยู่มาได้ก็เพราะมะนาวจริงๆนะครับ แล้วก็เรื่องราวมากมายนะครับ เกิดขึ้นตลอดชีวิตของลุงน้อยนะครับ แล้วก็วันนี้ครับกิจกรรมพิเศษอันหนึ่งคุณลุงน้อยจะมาสาธิตวิธีการเขาเรียกว่าเสียบกิ่งใช่ไหมครับ การเสียบกิ่งมะนาวแป้นลำไพของเพชรบุรีนะครับ ในเพชรบุรีเนี่ยมีโครงการพระราชดำริโครงการหนึ่งชื่อว่าโครงการช่างหัวมันโดยในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่โครงการช่างหัวมันเนี่ยจะมีพันธุ์มะนาวเรียกว่ามะนาวยักษ์ครับ ลูกยังกับส้มโอนะครับ แต่ว่าท่อน้ำเลี้ยง
ชาวบ้านเรียกว่า
ชาวบ้านเรียกว่าอะไรครับมะนาวยักษ์ มะนาวควาย
มะนาวควาย
นะครับท่อน้ำเลี้ยงของ
หันหน้าใส่คนนั้นด้วยครับเวลาพูด
ใหญ่มากเลยครับ
เพราะฉะนั้น จังหวะที่มันเริ่มแก่มันจะเหมือนผลไม้ทั่วๆไปฮะที่แก่ที่จะเก็บได้นะครับ แล้วเอาไปบ่มข้างนอกได้ ก็คือเหลืองประมาณนี้ได้นะครับ ที่เข้าเหลืองเนี่ยฮะเหลืองประมาณ
เหลืองแก่ไปเลย
เดี๋ยวเราจะต้องมาดูเราขอแก้วได้ไหมคะ
โอเค
ส่วนผสมง่ายมากนะคะ
น้ำออกแล้วครับน้ำออกแล้ว ยังไงต่อครับ
ส่วนผสมของเราก็คืออยู่ตรงข้างหน้าอาจารย์เลยค่ะ
โอเค
นะคะ เราก็จะมี
ใครยังไม่ได้จิบเลมอนเชลโล่มั้งครับ
ใส่อย่างนี้เราก็บีบๆให้มันเป็นทรงเหมือนข้าวเหนียวเขาจะคะ เนี่ยข้าวเหนียวข้าวต้มห่อ เนี่ย นี่นะคะ เนี่ยช้อนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาใส่อย่างนี้ แล้วก็ ขยุบเข้ามา แล้วก็อย่างนี้ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปอย่างนี้ค่ะ ม้วนเข้าไปแล้วก็จับจีบเอานิ้วจิ้มจีบเข้าไป
ฝากคุณครูสำเนียง
ค่ะ
ช้อนหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้ก็ได้หนึ่งห่อแล้วนะคะ
ด้วยนะครับผม
ค่ะ จับเนี่ยดูนี่นี่ค่ะนี่นะ
เนี่ยน่าจะเป็นอาหารยอดนิยมของเรา
บ๊ายบาย อุ้ยม้ามีโล่ด้วย
ไม่แต่ว่าน้องมียศ น้องม้าเมื่อกี้มียศนะคะ
มีตาหน้า
ภาคกลาง ที่จะมีลานตรงกลางเพชรบุรีจะเป็นเรือนคู่แบบนี้ครับ แต่เป็นต้นแบบของเรือนหมู่ในที่ไทยเราทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า ลักษณะของศิลปะ แล้วก็ด้านนอกนะครับจะมีน้ำที่เป็นอัญชันมะนาว แต่ว่ามะนาวเป็นมะนาวท่ายางของเรานะครับ แล้วก็ลงได้เลยนะครับ ข้างนอกข้างในนั่งได้เลยครับ
แต่เราก็เป็นลิง
น้องเดี๋ยวน้องเอาเติมเข้ามา อ๋อ เดี๋ยวเปิด ได้ครับ พี่ๆท่านไหนยังไม่ดื่มน้ำเชิญด้านนอก อาจจะต้องใช้มือนิดนึงนะครับแต่กินไม่ได้นะครับ
พัฒนาให้เป็นลายไทยชัดเจนขึ้น เพราะว่าเราเห็นมาจากวัดใหญ่สุวรรณารามวัดแก้วสุทธารามซึ่งเป็นลายไทยสวยงามชัดเจนไม่ได้เป็นยุบยิบยุบยิบเหมือนผ้าแขกเราก็เกิดแรงบันดาลใจว่า โลกไทย บุพเพสันนิวาสคนก็รู้จักผ้าลายอย่างอันนั้นจะทำให้คนรู้จักเรื่องผ้าลายอย่างเช่นก็จะเป็นหน่วยงานเนี่ยครับฝากจากพ่อ
เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเรียนเชิญพี่เปล่าจะไม่เป็นไรอากาศบนนี้จะร้อนนิดนึงเพราะว่าแอร์ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ
ไม่มีอีกแล้ว
นี่นะครับอย่างอันนี้จะเป็นการแต่งกายในราชสำนัก อายุ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์จากผ้าช้านิดนึงใช่ครับเพราะว่าติดไว้หมดแล้วแต่ตอนนี้เหลือจ้ำไฟเข้ากับระบบใช่ครับก็เลย ในช่วงใกล้ๆจะถึงเนี่ยนะครับวันนี้จะเป็นช็อป เป็นรูปแบบเลยก็จะมีผลิตภัณฑ์ใช่ครับก็เป็นแบบนี้เลยแล้วก็ด้านบน
ระหว่างน้องๆอยู่ตรงนั้น ข้างหน้าด้วยค่ะ
จึงเป็นบรรยากาศของการจำลองการประชันหนังตะลุงเมืองเพชร
In English. But just to say, yesterday we had a delightful taste of a Nang Talung battle.
นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเพชรบุรี ผู้บริหารมทบ
เพชรบุรี คือเมืองในเขตลุ่มน้ำใกล้บริเวณชายฝั่ง โดยอาศัยเส้นทางคมนาคมทางน้ำทางบก และการเดินเรือเลียบชายฝั่ง การสร้างบ้านเมืองตั้งแต่ในระยะแรกเริ่ม เพชรบุรีจึงเป็นเมืองท่าภายใน และศูนย์กลางการคมนาคมที่สำคัญแห่งหนึ่งของสยามประเทศ มหาเพตรา การแสดงที่จะนำทุกท่านร่วมล่องนาวา พาทุกคนไปรู้จักกับเมืองเพชร ผ่านการเล่าขานด้วยมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรม หุ่นที่จะปรากฏต่อผู้ชมทุกท่าน เมื่อเอ่ยถึงหุ่นไทย คนส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับการเรียกหุ่นว่า หุ่นกระบอก หุ่นกระบอกเป็นหุ่นที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยเลียนแบบมาจากหุ่นจีนไหหลำ สร้างขึ้นโดยอาศัยกรรมลิขิต
หากเปรียบเทียบว่าตัวฉันและพวกเรา คือประชาชนพลเมืองที่อาศัยในลุ่มน้ำนี้มา ลุ่มน้ำท่าจีนแม่กลอง เราเหล่าล้วนมีความสัมพันธ์ ทั้งทางจีนตอนใต้ เวียดนาม และทางอินเดีย วัฒนธรรมหุ่นของเรา ก็ผสมผสานมากับวัฒนธรรมการดำรงอยู่ร่วมของผู้คนตั้งแต่วันนั้นมา ฉันจะเป็นผู้นำทางทุกคน เดินทางไปท่องบนมหาเพตรา อันเป็นตำนาน บอกเล่าว่า การเดินทางมากับเรือสำเภา นั่นหมายถึง ผู้คนได้มีการอพยพโยกย้าย มาจากบ้านเมืองโพ้นทะเล
ทั้งทางบกและทางน้ำ
และในเรือลำเดียวกันนั้น เรือของโลกาเรือของโลก เรือของความรักของมวลมนุษยชาติ เทศกาลหุ่นนั้นได้สร้างความสัมพันธ์ไปทั่วโลก และเราขอเสียงปรบมือให้กับหุ่นนานาชาติที่เข้าร่วมในงานนี้ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับให้ทีมศิลปินที่มาลงเสมอจากคนที่มีความรักในสิ่งที่พวกเขารักนะครับ ทั่วโลกทุกประเทศมีศิลปะหุ่น และคนที่ถือหุ่นไม่เคยทะเลาะกัน คนที่ถือหุ่นรักและมีความสามัคคีกัน เราจึงจัดเทศกาลหุ่นโลกมาได้จนทุกวันนี้นะครับ และที่สำคัญที่เราจัดมาได้นั้น เพราะความร่วมมือนะครับในประเทศไทย แล้วก็การสนับสนุนจากทาง TCEB ที่มองเห็นว่าเทศกาลคือพลังของการสร้างความรักและความร่วมมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักนะครับ และหุ่นกระบอกนะครับเดินทางมาเลยนะครับ เพื่อมาร่วมในการแสดง
อ่อนค่ะ สีเขียวจะเป็นฝอยทองค่ะ
ลูกของคุณลุงไพฑูรย์นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องชมพู่นะครับ แต่จะได้สังเกตเห็นได้ว่าเรา
จะสังเกตว่าก้นเนี่ยจะเป็นก้นแคบ ก้นชมพู่เนี่ยจะมีแคบ
ครูก็คือเอาดินมา เพราะแต่ว่าดินมันก็จะแบ่งเป็นไฟก็จะแบ่งสองดินใหม่ไฟ
ตอนโหต้องมาซ่อม